ใส่ลงไป แกงถั่ว ปลานะคะ ก็อันนี้ก็หนึ่งเมนูที่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องหอมหล้านะคะ วันนี้น้องหอมหล้าก็จะพาไปเก็บผักกูดกันค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่นะคะกำลังจะไป หาผักกูด ก็เตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ ใส่รองเท้าบูทด้วย รองเท้าบูทยาวมากค่ะ อ้าว มีตรงไหนเนี่ย หาค่ะหา อ่า <laughs> น้องล่าเหมือนจะได้เต็มนี้เลยค่ะ เต็มถุงนี้เลยค่ะ เตรียมถุงมาใหญ่มาก นี่ก็หันเห็นยอดหนึ่ง ทางนี้เขาเรียกว่าผักกูดนะคะ เออ ไทยเขาเรียกว่ายังไงไม่รู้ค่ะ เดี๋ยว แล้วก็จะเอาไป ผัดนะคะ นี่ค่ะ นี่ใหญ่ๆเห็นไหมคะ ยอดใหญ่เลย นะคะ หาต่อไปค่ะ อยู่ตรงไหนอีก ที่เขาขายน้องล่าไม่ชอบซื้อนะคะ ชอบ เก็บเอาเองค่ะ <laughs> ประหยัดดีนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ ก็หา อันนี้ ผักกูด มีหลายชนิดค่ะ อันนี้ อันนี้คือผักกูด กินได้นะคะ อันนี้ คือไม่ ไม่กินไม่ได้นะคะ นี่คือผักกูดเบอร์นะคะ ไม่มียอดแล้วว่า หา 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 ตรงไหน ไป จะ เอ่อ น้องหอมล่าก็เต็มถุงมาใหญ่เลยนะคะ จะได้ครึ่งถุงหรือเปล่า นะคะ โอ้ย ข้างในก็มีด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ เตรียมรองเท้าบูทมาดีแล้วค่ะ น้ำ ว้าว นี่ก็มี แบบนี้เลยนะคะ ตะกรุด โอเค ก็หาต่อนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศริมหนอง ฟ้ามืดค่ะ ฝนเพิ่งตกอยู่นี่เองนะคะ น้องหอมหล้าก็จะหาตามริมคลองแบบนี้ค่ะ ริมริมหนองค่ะ ริมหนองหลังบ้านนะคะ ก็เจออีกแล้ว เยอะค่ะ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะ น้องหอมหล้าก็ เต็ม รองเท้าบูทมาเลยค่ะ กลัวอันเนี้ย แตกอะค่ะ ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะแตกนะคะ ฝั่งนี้เขาเรียกว่าแตก โอเค มีด้วย ว้าว ว้าว ใส่ถุงค่ะ หาต่อ ก็เจอแล้ว ก็เอาได้ ก็เอาได้ โอ้ย เยอะค่ะหลังบ้าน มีผักบุ้งด้วยนะคะ โอ้โหนี่ค่ะเราก็ได้ผักเยอะเลย อันนี้มี เจอแม่ แม่ข้างทางนะคะ แม่ในแม่อยู่ในสวน ก็เลย ไปแวะเก็บ ถั่วพู แล้วก็อันนี้ก็คือ มาอบนะคะ มาอบน้อย อบเอามาอบ นะคะ รู้จักกันไหมคะ ทางนู้นเขาเรียกว่าไงไม่รู้นะคะ ทางนี้เขาเรียกว่าหมักอบนะคะ อันนี้ถั่วพู อันนี้ถั่วโป่ง ฝั่งนี้ ทางนี้เขาเรียกว่าถั่วโป่ง ก็ได้ผักมาเยอะอยู่นะคะ ผักกูดก็จะอยู่ข้างล่าง ถุงใหญ่ก็ได้ ผัก เยอะเหมือนกันนะคะ ว้าว นี่ก็ ผักกูด นี่ก็แม่ไปซื้อปลานะคะ ปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้ค่ะทางนู้น อันนี้เขาเรียกว่าปลาปลาไทย นะคะ เดี๋ยวก็ น้องน้าไม่มีที่ตั้งกล้องนะคะ ไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ ก็เลยจับเอาแบบนี้อยู่ จะ จะเด็ดผักก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยผัด แล้วก็ทาอีกทีนะคะ วันนี้ก็ทำที่บ้านยายนะคะ
วันนั้นน่ะปาดัน
วันนี้ก็มีเมน
ที่ทางก็เขียนหัวูปกช่วยช่วยเหมือนน่ะ
เออ ปลา ทอดกรอบนะคะ ยังไม่ทอด ยังไม่ทอดค่ะ เพิ่งจะทอดอันนี้ถั่ว จะแกงนะคะ จะทำน้ำแกงอันนี้ ผักกูดค่ะ ก็จะ เอ่อ ทำผักกูดก่อนนะคะ ผัดผักกูดก่อนนะคะ
อืมมันปัดฝนตกมาก มันปัดฝนติดฝน
แล้วก็มาตำ
ยังป้าเป็น
กระเทียม
น้ำปัดเท่าเจ้าอะไร
ไฟไม่สว่างเลยค่ะ ที่ตั้งกล้องก็ไม่มีนะคะ ต้องจับเอาค่ะ
อ้าวอันกวน
ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็
ยื้อกันใส่อัน
บอกได้นะคะเพิ่ง
เราสิทาบอกมั่ง
น้องใหม่ค่ะก็
บอกมั่งที่นั่นเนาะเอาทางเลย
ยัง
นั่นคือ
ไม่ไม่ชินกับกล้องนะคะ ก็ยัง
เอาทางกับที่บอกว่า
ทำไม่เป็น
เราเอามือยึบไปโรยไปโรยนี่ว่า
อะไรก็ทำไม่เป็นบ้างนะคะ
เนี่ยพักที่บอกยินก็ยังว่า
ก็เติมหน่อยนะคะ
เป็นอาทิตย์ทีว่ะ อืม
ใส่น้ำมันก่อน จืบ นิดนึง
สั่งมาเป็นอันติที
ใส่ฟืนอีกนิดนึง เมื่อกี้น้ำยังไม่แห้งค่ะ ก็เอา
ใส่ไหนก็นั่นโอ้เอาไม่ยากหรอก
น้องหอมหล้าเอาน้ำมันใส่นะคะ ก็มันแตกก็เลย ออกห่างนิดหน่อย กลัว กลัวน้ำมันกระเด็นค่ะ ใส่กระเทียมลงไป โอ๊ย น้ำมันอีกนิดนึง ตามด้วย เอ่อ ถั่วเน่า ชูรสนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็พริก ว้าว พริกใส่เท่านี้เลยค่ะ ยายชอบกินเผ็ดค่ะ ชอบกินเผ็ดเผ็ดนะคะ ว้าว ทีนี้ก็เริ่มหอมแล้ว ก็เริ่มเอาผักกูดใส่ลงไป อันนี้ก็มาทำกับข้าวที่บ้านยายนะคะ จะมืดๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะต่อไปก็เมนูทอดปลานะคะ ก็อันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งเมนู
นั่งรถกับพ่อยานั่นน่ะ
คือ ผัก กูดนะคะ <laughs> ยายถามว่า
พ่อตัวตัวนั้น
ถ่ายอะไรนะคะ
ตัวตั้งวัน
ยายไม่รู้ค่ะ ทอดปลา ก็เป็นเมนูสุดท้ายแกงถั่วแทนแทนนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ก็มีผักกูดที่เก็บมาเมื่อกี้
โอ้ยนั่ง
ปลา
รถ
ทอดกับน้ำพริกถั่วเน่า
เอาไว้ตั้งนานเพิ่ง
แล้วก็ถั่วแกงนะคะ ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ